เพื่อผักนี่บ่
เอาเลย เกลือเป็นนัวได้พอดีแล้วบ่
อืมพอดีพอดีแล้ว แบบนี้ว่าเขาใส่ผักอ่ะ
อืม เวลาใช้ผัก
สบายดีทุกคนสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคู่ทุกคน มื้อนี้ก็มากันสี่คนได้ทุกคน <coughs> เข้าป่ามาหาอยู่หากินคือเก่าหั่นแหละ มื้อนี้ผมเสือลายคือเก่าเสือตัวนั้นลืมอยู่ ลืมอยู่หมองหมองเฮา มาล่าสุดนั่นแหละ ลืมเลยทุกคนเลยลืมเสือตัวหนึงยังตัวเดียวบัดนี้ใส่กันยาว ไปทุกคนไปเบิ่งกันนี่เฮามากับจานคือเก่า
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็เข้าป่ามาเพิ่มอีกคนหนึ่ง
คือ
มาแบบมามาฮอดพี่แล้วอาหารเขาก็มีนี่
ได้เลย
มีซีนซีนงัวแล้วก็มี
สบายดี ปอ
มีไก่ตัวหนึ่ง
<laughs> ตัวนั้นกินแรงตัวนั้น
เออไก่เขาบ่ได้อาหารกินตอนแรกตัวนี้กินอาหารกินกินเที่ยงตัวนี้ ฮักบ่ยากดอกคิดว่านี่ก็คงมาให้เบิ่งนกอีนี่
เฮ้ย
คันบ่เพชรบ่ได้มื้อนี้ก็ คือสิได้มัดไว้อยู่ป่าบัดนี้
ปอ <laughs> จูนเสือทีมเลยนี่
เออ เสื้อพันเทพยังเหลือตัวเดียวบ่
<laughs> เสือยังเหลือตัวเดียวนี่ โอ้โหดีๆ โอ้ในพานในพานใหญ่เพิ่นเฮ็ดหยังเด้ในพานใหญ่
ยังแปลงโทรศัพท์สบายดี
เป็นจะได้โทรศัพท์
ตกน้ำบ่ไหลตกไผบ่ไหม
โอ้ข้อยอยากได้ขนาดโทรศัพท์แบบเจ้านี่
อืม มูล <laughs> มูลปูมูลหญ้าพุ่นแหละ
<laughs>
<laughs> มูลพอพุ่น
อ๋อของแท้อีหลีเนาะ
สาม สามมื้อกับสองคืนเลยโทรศัพท์นี่ตกอืม
อ๋อบ่เป็นหยังอีก
บ่เป็นหยัง
อ๋อรุ่นไรของเจ้า
ซัมซุงรู้แหล้วนี่
อ๋อของแท้เลยทุกคนเลย
บ่คันใดคันผู้สาวผู้ใดสิมักนี่ในผ่านเดือนสิปันให้เลยนี่
นี่
ตัวนี้ของของคักเด้
ต้องการเมียน้อยอยู่เนาะ
แม่น อันนั้นมันใหญ่โพดเมียใหญ่ <laughs> เริ่มสิใหญ่แล้ว
<laughs>
ยังไงบ่น้อยๆอีกสบายเอาเลี้ยงเข้าครับจอง <laughs> มื้อหนึงจังเด้อจังเด้อกินข้าว
นี่เลยทุกคนเบิ่งเนี่ย ตัวนี้
อาหารแรง
อาหารแรกตัวนี้ <laughs> ในพันเรือนมันซื้อมาห้าแสนผู้ใดฮะห้าแสนปลายป้า
เกือบพันเนาะประมาณแปดร้อยบาท
ห้าแสนแปด
เพิ่นกล้าซื้อ
ห้าแสนแปดโอ้เกือบพัน
นี่นี่เอาไหม โอ้บ่คันเสย
นั่นแหละ
เข้าป่าก็ป้าทุกคนลำบากขนาด เบิ่งลมแห้งแห้งเลยเอามาบางเช้านี่เฮาย้านแต่เรือล่มสิตายเพราะว่า คลื่นแห้งขนาดในนาเขื่อนก็ได้ อ๋อ ของกินเที่ยงเฮานี่ก็เอามาแต่บ้านได้ทุกคน อ่า แซ่บๆเลยนะมื้อนี้ฮะ ปิ้งซีนทุกคนเด้อ ถือว่าน้ำกินน้ำใสเฮาก็คือว่าโอเคอยู่ได้ใสๆไหม อ๋อ นี่แหละบ่อนน้ำกินเฮาได้ น้ำสางอยู่ในหินเด้ทุกคน เป็นห้อง นี่ทุกคนอาหารเฮาก็สุกแล้วสุกแล้ว นี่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  ปาดโธ่ ของแซ่บบ้านเฮาเลยนี่ โอ้โหฮ้อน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  ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อาหารให้เธอดี
มาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเด้อ ปั้นเที่ยงไร ตอนนี้กำลังเป็นเวลาประมาณบ่ายโมงแล้ว
เราคือก็ไล่บางวันก็คือ
ปั้นเที่ยงก่อน มามามาทุกคน
มาเด้อกินข้าวเด้อ
มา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 
มาเด้อกินข้าวเด้อ
มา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 
แซ่บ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 
มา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 กินหมักแตง
กินปิงซีนงัว
อืม
นั่งก่อน
นี่ทุกคน อืม แซ่บเลยทุกคนเนาะ
แซ่บไปว่าแอมได้บ้านเฮา
บอก
แอม
โอเคทุกคนตอนนี้เรากินข้าวกินน้ำแล้วเรียบร้อยแล้วเราก็แยกย้ายกันไปหากินนะ แต่ละคนก็แยกย้ายกันไปหากิน เพราะว่าเรา มื้อนี้เราขึ้นห้องคือเก่าหากแต่ว่าบ่แม่นห้องตัวเก่าแล้วก็เป็นภูน้อยใหม่ ขึ้นไปตามห้องนี่ ไปเบิ่งหมากไม้ไปเบิ่งพกเบิ่งหมากไม้แต่ว่านายพรานเพิ่นสิขึ้นภู ขึ้นจอมภูเลยเฮาหัน ลุยตามห้องคือเก่า ไปติดตามรับชมกันทุกคน สังเกตเบิ่งลมทุกคนเลยป้อลมแห้งอีหลีเหรอย่านไม้ตกใส่หัวกับปานนั้นนะทุกคน ลมนี่จังเป็นแห้งขนาดเลย พุ่นแหละเอาสิขึ้นไปเทิงฮอดน้ำตก ฮอดน้ำตกพุ่นเลยทุกคนเลย ลมก็แห้งทุกคนเอ้ย มึงเนี่ยก็บอกก็ออมหลายๆบางที บอกก็ออมหลายๆโอ้ เมื่อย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  สัตว์กินเนี่ย กระรอกกินทุกคนเลย นี่ อ๋อ เป็นความกินเนี่ยนี่ ทิศในหินสนั่นอยู่ ป๊าด โอ้ มันใหม่ๆทุกคนเลย โอ้ พักอยู่นี่แหละเอ้า โอ้กินไรดีทุกคนเลย นี่มาสังเกตทางมันมา มันมาทางนั้น มาสิไปทักทางมันมาเอาเลยทุกคนเลย โอ้ ลมก็แห้งขนาดทุกคนเลยเขามาอยู่ทำหิน เอายันเนื่องจากยัน งาไม้ใต้ที่ว่ามันหลอกมันหักใส่หัวเขานะทุกคน เขาก็จะมาหลีแต่แกอีกอย่างหินหมองนี้มันก็เป็นหมองบังมันเป็นผ้าบังดี เป็นหมองแล้วก็มันขึ้นมาเขาว่ามันเข้ามาเขาจะเห็นมันเขาจะเห็นมันมันจังออกไปนะทุกคน ไล่หมองบังคักเลย ฟังแต่เสียงลมทุกคนเอ้ย จนบ่กล้าออกนอกนะ ลมแห้งอีดีบ่กล้าออกนอกเลย สิย่างไปก็ย่านไม้ตกใส่หัว เลยเขาลีอยู่ถ้ำทุกคนเลย แล้วก็พกกินพกกระหอกกินหมากกระออมเลย โพดบ่ลมแรงโพดบ่ลมแห้งลมดีนะ ลมนี่ยามแรงแห้งแห้งทุกคนเลย ปอทบเสียงดังหุบหุบนะทุกคน โอ้ เอาละยะ เป็นตาย้านดีนะ ปอลม ลมแห้งดีเหรอ โอ้โกบังให้กัน เอ็น เลงเลงทุกคนเลง เห็นบ่ เห็นบ่ลิง เห็นแต่ลิง ลิงกินหมากไม้ตะปูดู อ๋อ ลิงกินเลยทุกคน อ๋อตัว ไปแล้วทุกคนไปแล้ว บ่ ไปแล้วไปแล้ว บ้าทุกคนเลยลิงใหญ่ขนาดลิง ตัวห้าวยังนี่ลิง มันบ่เห็นเฮาเฮาอยู่พื้นพื้นถ้ำ เฮาแนมเข้าไปซะกะ ได้ยินแต่เสียงเสียงมันตกปกแปกปกแปก เฮาแนมเข้าไปเห็นแตะโปอ๋อใหญ่ขนาด บ่ได้ส่ำคนน้อยทุกคนเลย ใหญ่อีหลีลิง มืดแหละทุกคนเอ้ย ป๊าลมแห้งขนาดเฮาอยู่บ่ได้เลยทุกคนเอ้ย เฮาสิปบก่อนทุกคนกกไม้หักตะพึดตะพืออยู่ ป๊า แต่เฮาย้านป๊าทุกคนเอ้ย มาก็มาผู้เดียวซ้ำ อู้ อู้ต้นต้นไม้หันหักตะพึดตะพือทุกคนเอ้ยเฮาเลยย้านเฮาปบเลยแล่นเลย ป๊าแห้งขนาดลมแห้งขนาดทุกคน โอ้ โอ้ อุ้ย ตายตายตายอู้ อู้ มืดแล้วทุกคน ต้นไม้หักตะพึดตะพืออยู่ ป๊าลมแห้งขนาด ป๊า แห้งเลยทุกคนเลย โอ้ ต้นไม้แห้ง ไปลุยยังต่อทุกคน โอ้ ลมแห้งอีหลี ปบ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 มึงนี่ผู้ ลม แห้งขนาดลมฮะ แห้งคำแห้งแห้งทุกคนเลย ป๊าอยู่บ่ได้อยู่บ่ได้ อยู่บ่ได้นะ ยอมยอมยอม ป๊าต้นไม้แห้งขนาด สนั่นพันผืนอยู่
ใครเด้
เฮามาฮอดแล้วทุกคนเอ้ย
โอ้ซัน
อู้
อุ้ย
มาพังเพิ่นข้างบ่เขาทาได้นี่ ป๊าไปจะได้ไปใส่กลับ ลมแห้งบ่
ฟ้าลมแห้งขอยานนะ
ป๊า
ไม่หักใส่
เฮาแล่นเลยเฮาฮะ ป๊าลิงก็พอแล่นปุ๊บต้นไม้หักสนั่นพันผืนอยู่ อู้
ลมยอมรับว่าแห้งเนาะรักยาน
โอ้ทุกคนเอ้ย ว่าสินั่งต่อเด้ เฮ็ดลิงเขา แล้วก็คิดว่ากระห้องหมอตอนแรกฮะว่าสิว่าสิเบิ่งว่าสิ ง้างเพิ่นแล้ว เพราะว่าเบิ่งคักๆลิง บัดนี้ค่ำแห้งค่ำแห้งลมแห้งจนอยู่บ่เป็นหนาวก็หนาวบัดนี้กกไม้ให้มันกองลงจนสิจูขี้ดินทุกคนเอ้ย แล่นเลยกกไม้หักน้ำก้นทะนันพันผืนอยู่ โอ้อันตรายเลยทุกคนเอ้ย ขึ้นภูยาม ฤดูหนาวแล้วก็เป็นลมแห้งๆนี่อย่าสิขึ้นเด้อ ป๊าโธ่
ลมแบบแบบนี้แบบ
น่ากลัวมากเลยทุกคนเลย
แบบใส่หมองก็บ่ได้ใส่เบ็ดใส่หมอง
แม่น ใส่เขาก่อนทุกคนเลย มาฟังเราใส่เขา
ฟ้าลมมื้อนี้ นอนบ่หลับ
ลมแห้งขนาด <laughs> แม่นแท้
นอนบ่หลับหนาวแฮง
โอ้ยเป็นตาย้านเด้ทุกคนเลยงาใหม่ฮักแล้วบางยานี่นี่ใช่เบิ่งหลักฐานนี่ถ้าบ่เชื่อนี่ฮักลงใหม่ๆนึงนี่ นี่งาใหม่ก็ฮักแหละ ป๊อเกือบเสือขัวพวกเฮา เอาพังนั่งชายเขาอยู่ เกือบถือขัวตกลงมาจะเถิงโห ป๊อโธ่ ลมสาดแห้งสาดดีโห ลมแห้งอีหลีทุกคนเอ้ยเป็นตาย้านเด้ ไม้งาบางใหญ่นึงฮักเสย โอ้ นายพรานเพิ่นก็มาได้ทุกคน เป็นจังไดพ่อยังแน่มื้อนี้
ไก่ป่ากระแตกระโหกนก
อ๋อพ่อหลายขนาด
บางน้อย แต่ค่อยได้นี่นี่ ได้แต่ไข่มัน
<laughs> ใคร นี่แนวเพิ่นได้ป้อ
อืม
เฮาก็บ่เคยได้กินดอกอันนี้ก็ได้ กระถาง เคยได้กินแต่แล่น ยังอันนี้
นกเป้า
อ๋อนกเป่าแน่กระโดกแน่
นกเป้าซองกระดูกหนึ่ง
อ๋อสุดยอดเลยทุกคนเลย อ๋อนกเป่า งามๆเลยทุกคนเลย มานตลอดในพันใหญ่เพิ่น มีแต่เฮาแหละสัวคนเดียว
ยิงยิงงานบางหน่อยนะที่มันขาอยู่พวกใหม่
บ่
ยิงแต๊บถือหัวมัน ตกกระตกบ่ตก
<laughs> ข้าง
ลมก็เมื่อยท่า วันนี้ขึ้นไปบ่ขึ้นบ่ได้
มาแล้วมาแล้ว มาอยู่บ่
นี่นะได้แต่ไข่มันนี่
ไปอยู่ในเล็บลูกใหม่นั่น
ได้แต่ไข่นี่
<laughs>
ไข่แบบต้นแล้วไปกินมันเป็นแบบชีรุ่นนี้นะนี่
ให้กันอะไรแต่ใครเนาะ
โอ้ยบ่ได้ยอม ลมแห้ง
<laughs> แมน
เกือบขี้เข็บตอดอีก กัดอีก
เข้าไปเลยเลย
เอาตัวรอดอืมถ้าแนวเห็นก่อนนี่ซัมปูตีนบอกขอโทษนำนี่
เออ
คันว่าเพชรคือเพิ่นอยากลองหาแนวลองบ่ได้แล้ว
โอ้คือสิคักเนาะไข่เนาะ
อืมอืม
บ่ได้ก็มักข้อยก็มักคือกัน
มือ ลวกเอาได้นี่
<laughs>
ไปเช้าพาไปนอนนะ
ขึ้นเข้าห้อง
ขึ้นเข้าห้องพักอยู่ปากกานอนอยู่ จำเอางัว ไหลเข้าคอกแล้วแหละ
ที่ที่บ่กล้านอนถึงบ่เป็นหยังดอกข่อยข่อยฮักเขา ข่อยบ่ได้มักเขาดอก ความฮักมันเฮ็ดให้เราบ่กล้าได้
ขี้เดียดเข้าใจเจ้าซื่อเนาะ
เด้
เจ้าน่ะซื่อโพดเจ้าน่ะ
เอาเด้อร้อนร้อน
อุ้ย
จักสิไปทางไหนอีกมื้อนี่
ก็คนมันรัก
ยกยิ่งนั่นเลย
ให้ทำยังไง
คนคอย
บ่ยิงคันยิงน่ะได้อยู่ มัดเลยครับ เอาเลย
ก็จะเดินก็จะเดินแค่ไปไหนแหละคือเพื่อแค่แล้วนั้นเราดาวเลย มันร้อนนึกเกือบมันมาลำ
ได้ประมาณช่องโตนี่ต้มชั่วกระทางกินคักเลยเป็น เคยกินมาต้มชั่วกระทาน
บ่เคยกินจักเทื่อเลย
โอ้ครั้งแรก
แซ่บบ่
แซ่บแล้ว
ครั้งแรกครั้งแรกได้สิได้กิน
ซ้ำซ้ำกับงูอันนั้นเนี่ยงูสิงเลยแซ่บ
แล่น บ่แล่นกับกระทางตัวได้แซ่บกว่ากัน
คือกันแซ่บ
แม่นบ่เคยกินอยู่นอกแล้ว ก็มันอันนี้ ปลาปิ้งนกเป่าทุกคนเลย มันมันได้นกเป่านี่เลย นี่นี่ก็มันขนาด นกเป่าแน่นกกระโดกแน่ โอ้ทางแล่น นี่คือปิ้งกระถางได้ทุกคน อ๋อโธ่ไข่ป๊อ ไข่พอดีเต็มท้อง เอา แซ่บๆแล้วนะ มาแล้วมาแล้วทุกคน ไล่เพิ่มอีกเลย บางเลยนี่ บางแดงทุกคนเลยบางใหญ่ๆเนี่ย กำลังเฮ็ดกินกินเขาวพอดีเห็นมันบินเชิญแถวนี่ โอ้มานมานมาน
แล้ว อืม
เครื่องหม้อบุ หกโต
คนชีมนะเนาะเนาะ
เอาเลย
มันไม่กินอะไรอยู่นี่
อิ่มเลย
คนชีมเลย
เอาว่าเขา
จะได้
ครับครับ
พอชิมเบิ่งชิมเบิ่ง ปอผมเขาเลย
คักเนาะ
เผ็ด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 เพิ่มนิด ก็ผักนี่บ่
เอาเลย เกลือเป็นนวดได้พอดีแล้วบ่
อืม
พอดีพอดีแล้ว
เดี๋ยวนี้ว่าคนใส่ผักอ่ะ
อืม เวลาใช้ผัก
คือคือกับเปื่อยนะคือเปื่อยเลย
โอ้คมเลย
บ่เผ็ด จังไดลองเบิ่ง
คักแล้ว
คมคมคักเลย พิงกระทางปล่อยบางกับ คนใส่กับนก
โอ้ บ่วงนี่บ่ทันใจวัยรุ่นแล้วบ่วง นี่โลด
มาเด้อมาเด้อทุกคนเด้อกินข้าวแลงนำกันเด้อ มีหลายอย่างเลยมื้อนี้ฮะ เออาหารแลงเลยมึงแน่ นี่ก้อยบางใส่ใส่นกนำ อ๋อนกเป่าตัวนี้ กระถาง แซ่บๆนะกระถางแม่ไข่
ทาง
ขาดบ่ได้ก็คือ
ไปอาดรอง
เครื่องลืมเฮาขาดบ่ได้ในพันเดือนมากๆเลยนี่ อ๋อแซ่บๆแซ่บๆ
นางใหม่เนี่ยบ่กินข้าวเลย <laughs> มาเด้อกินข้าวเด้อ
กินข้าวเด้อพี่น้องมา
มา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  กินข้าวแลงกัน
กินข้าวแลงกัน
อืม
กินสามคนอีกคนหนึ่งบ่กิน
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
อืม
อืม โอ้มันอีหลี อ๋อ ครับครับครับ
กินตีนี่นะ อย่าได้กระป๋องมาได้มื้ออื่นกินกาแฟแต่เช้า
แม่นบ่
บ่มีป่องบ่มีจอ
ว้า
ค่อยกะ
นี่คนนั้นแหละเสีย
ค่อยกะเหล้าเบียร์นี่อยากว่า เดือนละเทื่อนะ
ว่า
สาเหตุคือ
ว่า
บ่มีเงิน มันแพงเขาขายนั่น
เพราะว่าบ่แพงกันเขาแพงเขาบ่ได้ขาย
ก็แม่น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 อันนี้ตอนรับเจ้าซื่อๆเด้อนะ
บ่โอ้ยผมบ่ขอบใจหลายๆ
เออให้เบิ่งเมียพานก่อนไปกินนำ
เด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อกินนำกันเด้อ เอาเอากินข้าวกินน้ำแล้วเรียบร้อยก็ พักผ่อนหย่อนอารมณ์ทุกคนเลยพวกแม่นี่ เฮากินอยู่หม้องนี้นอนอยู่หม้องนี้แต่เฮาไปขี้อยู่หม้องอื่น <laughs> บ๊ายบายทุกคนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดี